ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักและชอบสับปะรดสีเหมือนกับผมนะครับ วันนี้นะครับมีสับปะรดสีต้นหนึ่งนะครับชื่อว่า Black Zombie นะครับนี่ครับชื่อก็ดูน่ากลัวแล้วนะครับ ไป ดูและรู้จัก Black Zombie กันครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือเจ้า Aec.Black Zombie นะครับเป็นสับปะรดสีตระกูลแอคเมีย เพื่อนๆดูนะครับลักษณะของ Black Zombie ก็คือ เป็นไม้ฟอร์ม จริงฟอร์มเขาก็จะคล้ายๆพวกม้าลายโรเบโตนะครับแต่ว่าเขาจะมีสีก็คือเป็นสีดำๆแบบนี้ครับ เขาถึงชื่อว่า Black นะครับสีดำ ดูหน่อนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำๆแล้วก็ ลายขาวนะครับสลับกันไปนะต้นลายเขาก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้ นะครับก็มีหนามแหลมคมเช่นกันนะครับ อย่างต้นนี้นะครับผมก็ เลี้ยงไว้ก็ไม่ได้ตัดหน่อนะครับอันนี้คือต้นแม่เขา อันนี้คือต้นลูกนะครับสองต้น แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเจ้า Black Zombie นะครับ มันเป็นลูกของเจ้าต้นนี้ครับ เจ้า Aec Roberto เพื่อนๆอาจจะงงนะครับจริงหรือเปล่านะครับจริงๆครับก็คือเจ้า Black Zombie เนี่ยเป็นลูกของโรเบโตนะครับ ปกติที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คือจะเห็นว่าเจ้าโรเบโตเนี่ย เขาจะออกหน่อมาเป็นลูก สวยๆแบบนี้ใช่ไหมครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าหน่อเนี่ยนะครับออกมาเป็นสีดำไม่มีลายสวยเหมือนแม่แบบนี้นะครับ นะเราจะตั้งชื่อเขาว่าเจ้า Black Zombie นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆมันก็แปลกดีเนาะใช่ไหม นะครับแต่ถ้าลูกออกมาเหมือนแม่แบบนี้นะครับเราจะเรียกเขาว่า Aec Roberto นะครับนะอีกครั้งเนาะแต่ถ้าออกมาดำๆนะครับ เราจะตั้งชื่อเขาว่า Black Zombie วันนี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ สับปะรดสี2ชนิดนะครับก็คือความแตกต่างของโรเบโตแล้วก็ Black Zombie นะครับที่มาที่ไปของทั้ง2ต้นนี้เป็นมาอย่างไรนะครับนะถ้าเกิดมี เกร็ดความรู้ดีๆนะครับหรือวิธีดูแลต้นไม้นะครับดีๆก็จะเอามาแนะนำหรือแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนุ่มการ์เด้นด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย